สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้นะครับก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับที่ทางสาขาวิชาการบริหารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของของเรานะครับ ได้มีโอกาสนะครับเข้าพบท่านโอฬาริก ครองสวัสดิ์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทุ่งหลวงนะครับ เพื่อสัมภาษณ์แนวทางการปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารสถานศึกษานะครับ ก่อนอื่นนะครับอยากจะสอบถามว่าท่านมีแนวคิดว่าท่านผู้บริหารสถานศึกษายุคใหม่เนี่ยควรจะเป็นอย่างไรครับ
อืมผู้บริหารยุคใหม่เนี่ยคือจะต้องมีเขาเรียกว่าหลักหลักในการบริหารเนี่ยในเรื่องของหลักธรรมาภิบาล
ครับ
สองก็คือหลักคุณธรรมสามก็คือหลักความโปร่งใสต่อไปเราก็คือหลักของความมีส่วนร่วมเนาะก็อย่างที่เราเห็นอยู่ว่าเราการทำงานนั้นเราจะทำงานโดยคนเดียวนั้นไม่ได้เราก็จะต้องมีหน่วยงานต่างๆเนาะที่จะเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษา
ครับ
ต่อไปก็คือหลักความรับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นที่เราจะต้องยึดอยู่แล้วเนาะว่าหน้าที่ของเรามีหน้าที่ทำอะไรนะครับ เราก็ต้องมีความรับผิดชอบนะต่างคนก็ต่างมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบครับ
ครับ แล้วจากที่ทราบว่าโรงเรียนวัดทุ่งหลวงของเราเนี่ยได้เป็นสถานศึกษาที่ได้รับรางวัลโรงเรียนขนาดเล็กที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศนะครับ ท่านใช้รูปแบบหรือกระบวนการใดในการบริหารสถานศึกษาให้ให้เป็นเลิศครับ
หนึ่งก็คือในเรื่องของการวางแผนนะครับ เรื่องที่สองนะครับ คือในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของงานวิชาการ
อืม
เนาะเพราะว่า อืมงานวิชาการเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นงานหลักนะครับ งานหลักของงานทั้งสี่งาน
ครับ
ในการบริหารงานในการจัดการสถานศึกษานะต่อไปก็คือการการมอบหมายงานหรือการกำกับติดตามนะครับการมอบหมายงานก็เป็นส่วนสำคัญเหมือนกันว่าเราก็มอบหมายงานให้กับตามความรู้ความสามารถของของแต่ละคนเนาะต่อไปก็คือการนำกฎหมายข้อระเบียบหรือว่าหลักเกณฑ์มาใช้นะครับในการบริหารจัดการสถานศึกษานะครับต่อไปก็คือการสร้างเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ต่อไปสุดท้ายก็คือการส่งเสริมสนับสนุนการใช้ทุกเทคโนโลยีสารสนเทศ
แล้วสำหรับข้อคิดที่ท่านอยากจะฝากถึงผู้บริหารสถานศึกษารุ่นใหม่เนี่ยที่จะก้าวเข้ามาสู่การเป็นผู้บริหารสถานศึกษาเนี่ยครับ ท่านจะมีข้อคิดใด ๆ ในการแนะนำบ้างครับ
การที่เราจะเป็นผู้บริหารสถานศึกษาเนาะหนึ่ง ก็คือเราต้องเป็นคนดีก่อน เนาะเราเป็นคนดี มีคุณธรรม แล้วก็มีความรู้ความสามารถครับถึงจะมาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาได้เนาะสุดท้ายก็คือกล้าที่จะเปลี่ยน เมื่อเรา ได้มาอยู่ในสถานศึกษาหรือเราได้เปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่มาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาเราก็ต้องกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับแต่เรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนี่คือเราเปลี่ยนแปลงในทางที่มันดีขึ้น
ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าเราไปเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มัน ถดถอยลงไม่ใช่นะครับ
ครับ
ครับ ต่อไปก็คือสุดท้ายก็คือ ผู้บริหารศึกษารุ่นใหม่ก็จะฝากในเรื่องของการมีสัมมาคารวะต่างๆนะครับอย่างที่เราพูดไปว่าผู้บริหารศึกษาเนี่ยมันมี ตอนนี้คือมีสองยุคเนาะยุคใหม่กับยุคยุคเก่าที่ใกล้ๆจะปลดเกษียณแล้วอย่างนี้นะครับ
ครับ
ในเรื่องของการมีสัมมาคารวะก็เป็นส่วนสำคัญนะครับ
ครับ ในนามของสาขาวิชาการบริหารการศึกษาคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้เกียรติมาให้สัมภาษณ์ในวันนี้ครับ